ค่ะกระซิบบอกเล่านะคะ แนะนำรถกระบะมือสองให้ได้เลือกชมกันในทุกๆวันค่ะ รถสวยราคาดีต้องทางนี้เลยนะคะทุกท่านเพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น ถูกสวยคุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ isuzu d-max นะคะ รถกระบะมือสองปี ศูนย์ห้า คันนี้นะคะ เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี ดีเซลคอมมอนเรลค่ะ เป็นรถกระบะมือสองเกียร์ธรรมดานะคะ ช่วงล่างดีคัสซีสวยภายในสะอาดพร้อมใช้มากๆ ราคามิตรภาพด้วย หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สวยพร้อมใช้แบบนี้เลยนะคะทุกท่าน เอกสารมีให้ครบพร้อมโอนค่ะ สนใจติดต่อดูรถได้แถวนายายอามจังหวัดนนท์ จังหวัดจันทบุรีนะคะ ติดต่อโดยตรงคุยรายละเอียดกับผู้ขายตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของท่านนะคะเพราะทางเราก็เพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ